ค่ะเด็กๆมาเร็วค่ะมาค่ะวันนี้นะคะ ครูตองมีอะไรมาให้เด็กๆเล่นก่อนที่จะเล่นนะคะเรามาทบทวนกันก่อนว่า กับครูแอนไปแล้วเรียนรู้กับครูแอนไปแล้วเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะเรียนรู้เกี่ยวกับ ของเล่นของใช้ก่อนที่จะเล่นเกมกับครูตองนะคะ ครูตองทบทวนก่อน ตะกร้านี้สองตะกร้านี้เป็นของเล่นหรือของใช้คะ เป็นของเล่นโอ้โหเยี่ยมยอดมากเลย ตะกร้านี้นะคะ เป็นของใช้เสื้อผ้าอ้าว ตะกร้านี้ล่ะคะ เป็นของใช้ส่วนตัวและนี่ ชามข้าวของใช้ส่วนตัวมีอะไรบ้างเอ่ยมีอะไรนะคะ มีแปรงสีฟันมีแก้วน้ำแปรงสีฟันนี่สามารถไปใช้กับร่วมกับผู้อื่นได้ไหมไม่ได้นะคะเชื้อโรคไม่ได้ไม่ได้เป็นของเราก็ต้องใช้กับเรา นี่อะไรเอ่ย กระติกน้ำตอนเปิดเรียนเด็กๆจะต้องนำกระติกน้ำเป็นของตัวเองมาด้วยเพราะใช้ร่วมกับคนอื่นไม่ได้นะคะลูกนะช่วงนี้ยิ่งเชื้อโรคเยอะนี่อันนี้เป็นของส่วนตัวนะคะ แล้วก็แมสออกจากบ้านอย่าลืมเด็ดขาด อย่าลืมใส่แมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะคะ แล้วก็ชามข้าวของเรา แล้ววันนี้ครูตองก็จะพาเด็กๆมาเล่นเกมเกี่ยวกับของใช้ของเล่น พร้อมที่จะไปเล่นกับครูตองหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมแล้วไปเลยค่ะก่อนที่จะเล่นนะครูตองจะแนะนำภาพก่อนครูตองมีภาพอยู่ทั้งหมด4ภาพนะคะภาพแรกเด็กกำลังทำอะไรอยู่คะ เด็กตื่นนอนอยู่ภาพที่2ทานข้าวภาพที่3เด็กกำลังเล่นของเล่นอยู่ภาพที่4เด็กๆสังเกตให้ดีนะคะเป็นเด็กกำลังแกะกระดุมเสื้ออยู่เอาละทีนี้ครูตองจะพาเด็กๆเล่นแล้วให้เด็กๆช่วยครูตองจับคู่ภาพ ว่าถ้าครูตองจับขึ้นมาแล้วให้เด็กๆสังเกตภาพอย่างภาพนี้เด็กๆสังเกตดูสิคะเป็นภาพอะไรเอ่ย อันนี้เป็นภาพ ชั้นวางของเล่นเด็กๆคิดว่าชั้นวางของเล่นเนี่ยควรคู่กับภาพไหน โอ้ตรงกินข้าว ได้ไหมคะถูกไหมอย่างนี้ ยังไงเด็กๆมาช่วยครูตองด้วยนะคะพร้อมที่จะเล่นหรือยังเอ่ย เด็กๆตะโกนดังๆเลยนะคะว่าภาพนี้ตรงกับอะไรพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปได้เลยค่ะคู่กับอะไรนะคะชั้นวางของเล่น ตรงไหนเอ่ยอ๋อมีคนบอกว่าตรงที่เด็กเล่นของเล่นอยู่ ดูนะ วางคู่กันนะคะเล่นเสร็จแล้วต้องทำไมคะเล่นเสร็จแล้วต้องเก็บเข้าที่อย่างนี้ต่อไปภาพที่สอง มีตะกร้า มีตะกร้าผ้าเด็กๆคิดว่าอยู่ในตรงไหนเอ่ยตรงกับภาพไหนภาพเด็กกินข้าวหรือตื่นนอนหรือว่าแกะกระดุมเสื้อคะ โอ้แกะกระดุมเสื้อ โอ้โห แปลว่าตะกี้นี้คนที่ดูครูแอน แปลว่าจำได้ใช่ไหมคะที่ครูแอนบอกไว้ว่าแกะกระดุมเสื้อเสร็จแล้วไม่โยนให้ใส่ในตะกร้าให้เรียบร้อย เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด ภาพต่อไปภาพต่อไป ภาพต่อไป เป็นอะไรคะ เป็นจานถูกต้องแล้วค่ะมีภาพจานมีภาพแก้วเป็นชั้นวางจานวางแก้วเป็นวางช้อนนะคะเด็กๆคิดว่าอยู่ตรงไหน ภาพนี้เด็กๆเริ่มเก่งและเด็กๆเริ่มที่จะ คล่องและเป็นภาพที่เด็กกำลัง ทานข้าว ถูกต้องค่ะภาพสุดท้าย เหลือไหนคะเหลือไหนคะเหลือเด็กตื่นนอนถูกต้องค่ะตื่นขึ้นมาแล้วความรับผิดชอบของเราคือต้อง เก็บพับผ้าห่มของตัวเองจะได้เป็นเด็กเก่งนะคะ นี่ช่วยคุณพ่อคุณแม่แล้วตัวเองก็ต้องมีความรับผิดชอบของตัวเองด้วยคือพับผ้าห่มให้เรียบร้อยก่อนลุกออกจากที่นอนนะคะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะไหนใครช่วยคุณครูตองบ้างยกมือเยี่ยมยอดมากค่ะหลายคนเลยเก่งมากเลยเป็นยังไงคะตื่นนอนขึ้นมาแล้วต้อง พับผ้า ทานข้าวเสร็จ วางให้พ่อแม่เก็บด้วยไหมไม่ถูกต้องต้องทำไมคะต้องเอาไปวางไว้ที่อ่างล้างเสร็จแล้วทำไมคะ เล่นของเล่นเช่นกันเล่นเสร็จแล้วไม่ควรวางไว้ทิ้งไว้ให้พ่อแม่เก็บต้องทำไมคะเก็บเข้าเรียบร้อยให้ เรียบร้อยแล้วก็ แกะกระดุมเสื้อผ้าเสร็จแล้วต้องใส่ ในตะกร้าให้เรียบร้อยเป็นยังไงบ้างคะเกมที่คุณครูตองมาฝากวันนี้ เด็กๆสนุกไหมคะสนุกใช่ไหมเยี่ยมยอดเด็กๆทุกคนรู้เรื่องแล้วก็เก่งมากเลยสำหรับวันนี้ครูตองก็มีมาฝากเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ